จำคชาไม่ได้เลย อยู่เมืองไทยไหม ตอนนี้ผมอยู่ที่ รัฐบางบอนครับผมบางบอนซีดี <laughs> ใครไปสกัดไรเดอร์หน้าหมู่บ้านที The hell อาจจะต้องเปลี่ยนสาย ข้าวมาก็ไลฟ์กินข้าว ผมดูเป็นคนเหงาเบอร์นั้นเลย <laughs> ช่วงนี้พี่คชาดูหนังหรือดูซีรีส์อะไรอยู่คะสำหรับที่ดูเหรอครับ ตอนนี้ดู Peacemaker ครับ ที่ตามอยู่ทุกอาทิตย์นะครับ Peacemaker ครับผม อาจจะต้องเปลี่ยนสายครับ ถ้าเปลี่ยนสายแล้วมันน่าจะ เพราะว่าบางทีสายชาร์จบางรุ่นกับหัวชาร์จอ่ะมันไม่ support กันแล้วมันก็ใช้ไม่ได้ครับ อย่างเงียบนะ คุยกันหน่อยนะ วันนี้ไม่อยู่ลู่วิ่งใช่ครับ เพราะเดี๋ยวคงไลฟ์เสร็จแล้วผมไปอยู่ลู่วิ่งของผมเองครับ บางบอนยังตกอยู่ไหม บางบอนไม่ได้ยินเสียงฝนเลยนะครับ คืนนี้ไม่มีเธออยู่คืนนี้ไม่มีเธอให้กอดเลย ฉันยังคงฝันละเมออยู่ยังฝันว่ามีเธออยู่ข้างกันทำไมผมต้องเอื้อนอย่างนั้น ที่ชายทะเลเราเต้นกันท่ามกลางหมู่ดาว เที่ยวไปทุกที่ก็ตามประสาคนหนุ่มสาว วันนี้ Day 6 ไม่ให้อยู่ด้วยเหรอ ไม่เป็นไรครับวันนี้ มิวติดไว้ก่อน ลองร้องดูแล้ว ยังไม่ work ว่ะ อยากร้องตอนแบบ ตอนที่แบบจำทุกอย่างแม่นๆน่ะ เดี๋ยวออกมาไม่ดี คืนนี้ไม่มีเธออยู่คืนนี้ไม่มีเธอให้กอดเลย ติดกี่เพลงติดหลายเพลงแล้วเนี่ย ที่ชายทะเลเราเต้นกันท่ามกลางหมู่ดาว เที่ยวไปทุกที่ก็ตามประสาคนหนุ่มสาว แท้จริงตัวเราน่ะไกลแต่ใจอยู่ใกล้นิดเดียวโอ้แม่สุดที่รัก คอยคอยไปช้าช้า โต๊ะสามโซดาหมด เธอเหมือนกับแสงไฟ ที่ไม่เคยจะดับแสนไกลก็ยังเจอจรัส ฉันเห็นเธอเพียงคนเดียวท่ามกลางความมืดมิด ทุกครั้งที่โลกฉันดูมืดมน โต๊ะสี่น้ำแข็งหมดเฉยนี่เปลี่ยนเป็นร้านเหล้าแล้วเปลี่ยนเป็น นั่นแหละเหรอ อย่าปีนขึ้นโต๊ะนะครับปรับ 2,000 นะครับป้ายร้านเขียนไว้แล้วนะครับ เดียวโอ้ไม่สุดที่รัก คอยโอ้ยเล่นไงวะ แฟลต ค่อยค่อยไป ช้าช้า เธอไม่ต้องรีบมา แต่ว่าฉันเองจะรีบไป โอ้ไม่สุดที่รัก เมนที่ใฝ่ฝันอย่าลืมนะครับขึ้นโต๊ะปรับ 2,000 นะครับแล้วก็ ขึ้นโต๊ะปรับ 2,000 นะแล้วก็ ห้ามอ้วกใส่อ่างล้างหน้านะครับ ปรับนะครับ Yeah, finally.
ติดปะมันติดปะ
Yep. โวยวายแบน Let me check, let me check. Try again. Again. แล้วก็อย่ามีปัญหากันเองนะครับกับโต๊ะข้างๆนะฮะกาดหิ้วเลยนะครับ หิวข้าวมากเลยเป็นเช่นนี้ <laughs> หิวข้าว ขอเพลงให้คนอกหักหน่อยค่ะได้ดี แล้วก็ อย่าดึงทิชชู่เล่นนะครับผม นักดนตรีฮะ เพลงช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเขาดึงทิชชู่เล่นกันครับ
จำลองเป็นร้านอาหารเหรอ
<laughs>
ฮะ คนไม่มีเวลาไปเลย
หาทำสุดๆอกหักเหรอ ว้าวเพลงอกหักเหรอครับ
คนไม่มีเวลา
คนไม่มีเวลาสำหรับเราเรารู้สึกว่า ไม่ใช่เพลงอกหักอ่ะมันคือเพลงของการแบบมันลึกกว่านั้นอ่ะอกหักมันต้องอีกแบบนึงอ่ะ <sighs> แต่ผมขออนุญาตลุกไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมครับผมนั่งนานมากแล้วครับ เดี๋ยวมานะขอเข้าห้องน้ำก่อน โอ้ย ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง โอ้ยมาแล้ว
เอาข้าวก่อน เอาก่อนเดี๋ยวพึ่งนะเอาข้าวแป๊บนึง
โอ้ย สวัสดีโซฟามาแล้ว เมนูอะไรเหรอไม่บอกดีกว่าครับ เอาให้สงสัยเล่นเอาให้อยากรู้เล่นจนอกแตกตาย ให้สปอนเซอร์เข้าก่อน
สักพักห่างกันสักพักมันคงจะดีสักกว่าไม่ได้ถือสาไม่ได้ถือสากับคำที่เธอนั้นบอกเพราะฉันไม่ค่อยจะรู้หรอกเพราะฉันไม่ค่อยจะรู้หรอกว่าที่บอกอย่างนั้นว่าที่บอกอย่างนี้ที่จริงมันแปลว่าไง
นั่นหวายนี่หวาย
ไม่เข้าใจก็ต้องแกล้งเข้าใจเธอบอกว่าเราไกลกันมากไม่ดี เจอกันที่ไร มีเรื่องทุกที เป็นเพราะอะไร สิ่งที่ฉันเคยทำแล้วมันถูกแต่มาวันนี้ก็ผิดอยู่เรื่อยไป ผิดตรงที่ฉัน หรือผิดตรงไหน ยังไม่รู้เลย ผิดไหมถ้าเธอบอก ฉันต้องเชื่อเธอหรอกเหรอ ที่เธอไม่ขอเจอ เธอไปฟังคำของใครมาห่างกันสักพักห่างกันสักพัก ถ้าเธอไปรักคนอื่นมากกว่า เธอหมดรักฉันเธอก็พูดมาเธอจะมองหน้า ทำไม ห่างกันสักพัก ห่างกันสักพัก สักพักนี่มันนานแค่ไหน ตลอดชีวิต หรือจนฉันตาย ห่างกันทำไม ทำไมไม่เลิกกัน
ขอสมมุติโดมปกรณ์ลำอ๋อ จำไม่ได้อะ เสียงน้องคีดใช่แล้วครับ
ทำอะไรอยู่อะ
สมมุติก็พออ่านก็ไม่ สรุปเราได้เล่นเพลงอกหักไป <laughs> คนที่ขอเองนะกามิก็มา
ที่บอกว่ารักไม่ได้ที่จริงทำไมได้รัก ถ้าเธอไม่จริงจังแล้วมาให้ความหวัง ฉันทำไม ที่บอกว่ารักไม่ได้ เพราะเธอมีฉันเอาไว้แค่ขั้นเวลาหรือเปล่า แค่คบเหลือคบเอาไว้แค่เงาช่วยบอกฉันที
<laughs> Chaotic โอ้ย กินกับข้าวตีจมูก
เมื่อกี้มีคนบอกเกิดมาแค่รักกัน
เกิดมาแค่รักกัน Big Ass เหรอครับ หรือ Rose Sirin Tip ครับ
ที่ไหนอ่ะ
ไม่ทราบครับ เดี๋ยว let me check
และแล้ว
ลองสิ one two three four
แล้วก็ถึงเวลา แล้วเธอก็ต้องไป